สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสม วันนี้เป็น อี พี แรกนะครับ เปิดตัว ขอนำเสนอ ตะกรุด หลากหลายเกจิอาจารย์นะครับ ราคาแบ่งปัน สนใจติดต่อที่ไลน์ เพื่อนๆจากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หรือสะดวกโทรก็เบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด แปด ห้า เจ็ด เจ็ด Amulet Art พระเครื่องนะครับ ชื่อ Facebook ชื่อเดียวกันครับ รายการแรกเรามาดูเป็นตะกรุด หลวงพ่อโพครับ ดอกใหญ่ เนื้อสามกษัตริย์ สวยครับ ความยาวก็ สี่นิ้ว ไดเมเตอร์ ก็ โห ห้าเซน ห้าเซนก็ สองนิ้ว ดอกนี้เอาไป พันห้าพร้อมส่งแล้วกันครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ ไม่ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ดอกที่สองก็เป็น หลวงพ่อโพเหมือนกัน คนละลายกัน เนื้อ สาม เค สามกษัตริย์นะครับ ก็ขนาดเท่ากัน สี่นิ้ว โตก็ สองนิ้วครับ เอาไป เท่ากันครับ พันห้าพร้อมส่ง หลวงพ่อโพ วัดวังหมาเน่า จังหวัดพิจิตร เอาไป สองรายการละ ต่อไป เป็นตะกรุด หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ อันนี้ไม่ผ่านการใช้งานเลย ดอกนี้ สามกษัตริย์เหมือนกัน ความยาวก็ สี่นิ้วครับ สี่นิ้ว โต สามเซน เอาไปเท่ากันครับ พันห้าร้อยบาทพร้อมส่ง อันนี้เป็นตะกรุด จานนอก หลวงพ่อพิษ วัดขมังจังหวัดพิจิตร อันนี้ก็ เนื้อสามกษัตริย์ ดูเก่าคลาสสิกเดียว จานเต็มสูบ ความยาวก็ประมาณ สี่นิ้ว ขนาด สองเซน พันห้าพร้อมส่งครับ อันนี้ก็ เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษอีกดอกหนึ่ง จานนอกเหมือนกัน มีอั่ว อั่วคือข้างใน เป็นทองแดง ความยาว สาม สามนิ้วกว่า โตสองเซน เอาไปเท่ากันนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะพวกนี้ หนึ่งพันห้าร้อยบาท รวมส่ง ต่อไปรายการที่หก อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อพิษเหมือนกัน หลงรักถักเชือกเก่า อัวทองแดง ตามภาพเลยครับสวย สามนิ้วกว่า ขนาด หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า หนึ่งเซนกว่า ไม่ถึงหนึ่งจุดห้า เดี๋ยวนี้ไปพันพร้อมส่งครับ รายการต่อไป เป็นตะกรุดคู่เนื้อทองแดง ตะกรุดคู่ เนื้อทองแดง ความยาว สี่นิ้ว ก็ แต่ละดอกนี่ก็ประมาณหนึ่งเซน ไม่ถึงหนึ่งเซน ศูนย์จุดแปด สวยคลาสสิกเนี่ยมีรักเก่า ดูแปลกตาดีครับ อันนี้หลายคนเขาตีเป็น ของหลวงพ่อกันวัดพญาติ วัดพญาติการาม พันเดียวพอพร้อมส่ง ต่อไปเป็นตะกรุด หนัง สามห่วง หลวงพ่อเต๋ สามนิ้ว ประมาณหนึ่ง โตประมาณหนึ่งหนึ่งเซน เก้ากึก หลวงพ่อเต๋นี่ ผมให้พันพร้อมส่งแล้วกัน ตะกรุดสาลิกา เนื้อสามกษัตริย์ หลวงพ่อทบ หนึ่งนิ้ว ประมาณ ไม่ถึงนิ้วดี ถ้าเป็นเซนก็ สองเซน ความโต ก็ประมาณสองเซน เท่าไหร่ดี ไปเจ็ดร้อยแล้วกันพร้อมส่ง ต่อไปเป็นตะกรุด ตะกรุดสาริกา เนื้อทองแดงเถื่อน สองจุดห้าเซน โต ประมาณศูนย์จุดแปดเซน ไปเจ็ดร้อยพร้อมส่ง ตะกรุดจิ๋ว กุดจิ๋ว เนื้อตะกั่ว รัก เก่าแห้ง ก็เล่นกันเป็นของหลวงปู่ศุขหมดนะครับตอนนี้ ผมให้เจ็ดร้อยพร้อมส่ง เป็นตะกรุด ลายเขียวเชือก เนื้อตะกั่ว หลวงพ่อปานทำไม คิดว่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อปาน ดูให้เป็นศิลปะเขาอย่าไปซีเรียส สี่นิ้ว โอ้ย โตประมาณหนึ่งเซน ไปพันพร้อมส่ง ไป โอ้ สวยจัง แปลกๆดีดอกนี้ มีอัวด้วย อัวเป็นทองเหลือง เป็นสายของด่าน หรือไม่ก็หลวงปู่บุญ ดอกนี้ขอพันหนึ่งแล้วกันครับพันพร้อมส่ง ยาวสี่นิ้ว โต โตโตโต เซนกว่า เซนกว่าหนึ่งจุดสองประมาณนั้น ดูดีครับ พันพร้อมส่ง ต่อไป ลายตะข่ายเพชร เนื้อตะกั่ว สี่นิ้ว โต เส้น หนึ่งเส้น หลวงปู่ศุขก็ได้ พันพร้อมส่ง หมดแล้วครับ อ๋อ ยังมีชิ้นหนึ่ง เป็นมีดอันนี้ผมไม่รู้ว่าของใครเนี่ย เก็บไว้นานมากแล้ว เห็นมันเก่าดี แต่ใบเป็นอลูมิเนียมนะ ใบเป็นอลูมิเนียม มีจานนะจานบางๆแต่มองแทบไม่เห็นนะ ไม่รู้สำนัก บางเฉียบ มองไม่เห็นจาน ไม่รู้ที่ไปพัน ไปพันพร้อมส่งแล้วกัน ไปหาที่ลงแล้วครับ เท่ดี สนใจนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้ครับ เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด แปด ห้า เจ็ด เจ็ด เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่บางที อาจจะ รับช้าบ้าง ติดสายบ้าง ยังไงก็แอดไลน์ไว้ดีกว่าครับ สะดวกกว่า หรือไม่ก็เข้าไปที่เฟซนะครับ ไปดูในเพจ Amulet Art พระเครื่อง ขอบคุณนะครับ เดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวนำเสนอรายการอื่น มาให้เพื่อนๆชมต่อไป นะครับ วันนี้ก็ ขอจบด้วยเพียง เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ